ป๊าดพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่เขาเมามาพังป่าหญ้าท้ายเขื่อนอีกแล้วป๊าดหญ้าหยังคืองามแถวพ่อเหมือนกันนะ
ครับ
ฮะ
หญ้าท้ายเขื่อนครับผม
เบิ่งกันนะ
หญ้าพันธุ์ท้ายเขื่อน
โอ้
พันธุ์ท้ายเขื่อนชุปเปอร์ลีฟครับพี่น้อง ครับ หญ้าพันธุ์ท้ายเขื่อนชุปเปอร์ลีฟครับผมเพิ่นปลูกข้างโรงงานแป้ง
ป๊าด
ครับ ได้น้ำได้ปุ๋ยมันหลังงามครับผม พอดีเป็นนอเป็นแนว
ใส่ดูใส่
ตัดไปปลูก
ใส่ดูพ่อเบิ่งอันนี้แหน่แป๊บหนึ่งเบิ่งใบมันกันนะสอง
ครับ ครับตระกูลเนเปีย
ว้า สองมืออีแม่
ครับ
ใบเพิ่นอันนี้บ่ทันละใหญ่เต็มที่ปานใด
ครับ ตระกูลเนเปียเป็นหญ้าที่เจริญเติบโตได้ทุกฤดูครับผม อ่าอันนี้เฮากระตัดไปปลูกน้ำ ส่งให้พี่น้องผู้ที่โทรสั่งเข้ามา น้ำครับผม ขายแบ่งปันกันไปปลูกครับผม เลี้ยงตั๊กแตนครับผม พอมาถึงเดือนนี้เนาะ กลางเดือนตุลานี่ครับ
จ้ะ
มีความรู้สึกว่า สิมีปัญหาเรื่องอาหารตั๊กแตน ขาดแคลน
โอ้
ครับ ก็เลยพยายาม เร่งด่วนครับผมหาพันธุ์หญ้าไปปลูก ครับพี่น้องท่านใดก็ถ้ามีพันธุ์หญ้าแล้วก็ให้ขยายไว้ในเด้อครับเด้อ ครับให้ปลูกใกล้แหล่งน้ำครับผมเพราะว่าหน้าแล้งมันจำเป็นต้องได้ใส่น้ำลดอยู่ครับพี่น้อง ครับถ้าผู้ใดบ่ท่านมีก็ติดต่อเข้ามาครับผมเฮาสิส่งไปให้
อืม
กระสอบละสามร้อยรวมค่าส่งเบิดเรียบร้อยครับพี่น้องจะได้ทอนพันอยู่โอ้ เป็นพันพุละมั่งนี่
เนาะ
อ่า
คุณน่ะ
อ่าหญ้าหญ้าท้ายเขื่อนเนี่ยมันมีมีต้นน้อยต้นใหญ่
ค่ะ
ครับมีท่อนน้อยท่อนใหญ่ก็สิได้เป็นพันพุละครับผมกระสอบละสามร้อย
อืม จ้ะ
ประมาณพันท่อนพุละครับพี่น้องเอ้ยครับแบ่งปันกันไปปลูกครับผม
ปูนนะ ค่ะ
ครับ
โอ้
เรื่องตั๊กแตนมันสิขาดแคลนมันสิมีปัญหาครับ ช่วงหน้าแล้งนี่เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ
มันก็ต้องมีการเตรียมเสบียง
ครับครับครับ
เตรียมเสบียงไว้รอรับ
ครับผมครับ
หน้าแล้งสำหรับ
ครับครับ
ตั๊กแตนเฮาเนาะพี่น้องมึงนะ
ครับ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 
ท้ายเขื่อนเด้อพี่น้องใหญ่ไว้
ว่า ขนาดของเฮา อ่าเฮาเฮามีปลูกไว้แล้วครับ แล้วก็ซื้อเพิ่นนำแต่ตอนนี้ก็แหล่งที่เฮาซื้อขายกันนะค่อนข้างสิขาดแคลนแล้วหญ้าหญ้าเริ่มขายดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเฮาต้องมีไว้เป็นของของตนเองนำครับผมครับหาหญ้าไปปลูกเด้อครับพี่น้องเด้อครับท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟครับผม
แม่น พ่อ
ต้นใหญ่ต้นยาวครับ
หญ้านี่ปลูกง่ายเนาะ
ปลูกง่ายครับผม
ปลูก โอ้
เป็นพืช อ่าพืชไร่ครับผมใช้น้ำน้อยครับผมครับ
ค่ะ ปลูกปลูกให้เบิ่งนะ
ทนแรงปลูกทนแรง
มื้อมื้อนั่นปลูกหญ้าหวานให้เพิ่นเบิ่งแล้วมื้อนี้สิปลูกหญ้าท้ายเขื่อนให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
ครับ ครับ ท้ายเขื่อนให้พี่น้องเบิ้งครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสมมุติเฮา อ่าตัด
อืม ครับ
ทางเฮาก็สิตัดเป็นท่อนไปให
ค้รับ
จังซี่ล่ะตัดเป็นท่อนสองข้อตาจ้ะเอา
ครับ อืมครับพี่น้องครับ
เบิ่งกันนะปลูกเฮ็ดจังได
สมมติว่ายกหล่องใหม่ๆเนาะครับ
ค่ะ
ยกหล่องใหม่ๆ ยกร่องใหม่ๆมันเสียบง่ายครับพี่น้องเสียบลงเลยครับผม ครับเอียงสี่สิบห้าองศาเสียบลงสิครับพี่น้อง
อืมมีสองขอตาคอตาหนึ่ง
ครับ สองขอบตาหนึ่งขอบตาหนึ่งให้มันพ้นละครับผมเสียบลงครับ
ขอ เออใส่ใส่ slow motion เออมดแดง
ครับ ครับ นี่ขอบตาที่สองครับผมให้มันให้มันแตะผิวดินเด้อครับพี่น้องเด้อแตะจังสี่ครับเขาก็กบจังสี่ครับอย่าให้มันโผล่ขึ้นมาจังสี่
โอ้
ถ้าโผล่ขึ้นมาจังสี่เวลาเขาตัดเขาตัดชิดดินก็มันสิตัดถือคอตาพันมัน
บอกโอเคไม่ดูว่า slow motion
ครับ ครับ
ท่อนนี้กันนะ เห็นชัดเจนนะสมมติ
อ่าอ่าครับผม เด้อครับพี่น้องเด้อวิธีปลูกเด้อครับเด้อครับสองท่อนแบบอ่าท่อนแบบนี้ครับพี่น้อง
ค่ะ อืม สองข้อตา
สองขอตาครับผมเสียบเอียงลงครับผมสี่สิบห้าองศาเด้อครับพี่น้องเด้อครับให้คอตาข้างบนครับผมติดกับผิวดินครับพี่น้องแล้วก็กบดินทั้งสี่ครับผมครับ
อ่า นี้ถูกต้อง
แต่คอนี่ก็สิแท่งนอขึ้นมาคอนี่ก็สิแท่งนอขึ้นมาอย่าให้มันสั้นโกโดงสิเด้อครับพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เพราะว่าเวลาเฮาตัดถ้าเฮา ตัดชิดดินมันจะถือคอตาพัน ครับถ้าตัดสูงมันจะขึ้นโค่น ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวมันสิสั้นลง ครับ
เพราะฉะนั้น
ครับ
ต้องสี่สิบห้าองศา
ครับผมครับครับ
ให้คอตา สัมผัสดินทั้งสองข้าง
ครับผมครับ
จ้ะ
บ่แนะนำให้ปลูกแนวนอนเด้อครับพี่น้องเด้อ แนวนอนจังสี่ อ่าคอตามัน ฝังอยู่ใต้ดิน ท่อนพันธุ์มันฝังอยู่ใต้ดินตื้นเกินไปครับพี่น้องเวลาเฮามัดเสียหญ้าถากหญ้าเนาะครับเนาะ ถากหญ้าครับมันก็สิถากดินไปน้ำครับผมมันสิโดนคอตาตัวนี้ครับผมแล้วบัดนี้เวลามันปงนอขึ้นมาเฮาตัดชิดดินมันสิถือคอตามันสิตายไว้ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น
ครับเพราะฉะนั้นให้เสียบเอียงเอาครับพี่น้อง
อ่า
สี่สิบห้าองศาแบบนี้ล่ะเด้อครับเด้อ
โอเค ได้เทคนิคการปลูก
ครับครับ
ได้เทิงพันหญ้า ผู้ใดอยากได้พันหญ้าท้ายเขื่อนก็ฟ้าวสั่งมาเด้อจ้ะเด้ออัน
อัน
ตอนนี้ก็หายากเด้อสิบอกว่าแปลงสุดท้ายมันก็สุดท้าย
อัน
แต่ว่าถ้าพ่ออีกก็สิมาแจ้งพี่น้อง เพราะว่าอย่างว่าติแถวนี่มันมันก็เป็นดงหญ้าแหละพี่น้อง แต่ว่า
โซนนี่เบิดแล้ว
เออโซนนี้มันสิหมดแล้ว ถ้าเฮามาพ้อถ้าเฮามาขอแบ่งเพิ่นได้เฮาก็สิเอาไปแบ่งปันพี่น้องอีก เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ใดอยากได้หญ้าท้ายเขื่อนกับฟ้าวโทรมาเด้อจ้ะเด้อสอบสามร้อยบาทคือเก่าพี่น้องสามร้อยบาท เก็บเงินปลายทางบ่มีอีหยังบวกเพิ่มบ่มีหยังจ่ายสามร้อยรอรับกระสอบหญ้าอยู่บ้าน สอบใหญ่ๆคือพ่อใหญ่เขาเหมาแล้วเย็บให้เบิ่งกันแหละพี่น้อง จ้ะ เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่เนาะจ้ะเนาะผู้ใดอยากได้พันหญ้ากะ โทรมา ศูนย์เก้าหก ห้าหนึ่งศูนย์เก้าสองแปดเจ็ด ขอบคุณและสวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ ฝากไว้ผู้ใดอยากได้ไข่ตั๊กแตนกะทักมาเด้อจ้ะเด้อ ขีดหกร้อยบาทคือเก่า แถมหลายๆคือเก่าจ้า
ปลายฟ้าฟาร์มพร้อมที่จะบริการพี่น้องทุกคนจ้า
สวัสดีค่ะ